I'm Fund thank you by กองทุนบัวหลวง
สวัสดีครับ นี่คือ I'm Fine Thank you กับเรื่องราวต่างๆของกองทุนรวมยังคงอยู่กับผมนะครับเสกสรร โตวิวัฒน์จากบลจ.บัวหลวงครับ แล้วพูดถึงรูปแบบของการจัดพอร์ตแบบง่ายๆที่ใช้หลักการของการมี Core Port ที่เป็นพอร์ตหลักและ Satellite Port ที่เป็นพอร์ตเสริมกันมาบ้างแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาบลจ.บัวหลวงแนะนำว่ากองทุนที่จะอยู่ในพอร์ตหลักเนี่ยควรจะเป็นกองทุนที่มีลักษณะของการเติบโตระยะยาวนะครับ มีความสามารถในการบริหารหรือว่าอยู่ในตลาดที่มีโอกาสเติบโตสูง มีรูปแบบหรือว่ามีความชัดเจนในขณะเดียวกันก็ต้องมีการกระจายความเสี่ยงที่ดีด้วยนะครับ ซึ่ง Core Port ที่บลจ.บัวหลวงแนะนำก็จะผ่านกองทุนหลักสามกองของบลจ.บัวหลวง ซึ่งได้รับการจัดอันดับเรตติ้งที่ค่อนข้างดี ผลงานที่ผ่านมาเป็นที่ยอมรับนะครับ แล้วก็มีการกระจายความเสี่ยงที่ดี ผู้จัดการกองทุนมีฝีมือที่ยอมรับได้ ไม่ว่าจะเป็น B Global ที่ลงทุนในหุ้นของบริษัทที่มีโอกาสเติบโตสูงนะครับ เน้นหุ้นของบริษัทที่เติบโตแล้วก็จดทะเบียนอยู่ในกลุ่มตลาดที่เป็นเรียกว่าตลาดพัฒนาแล้ว ในขณะเดียวกัน B Asia ซึ่งจะเน้นการเติบโตในหุ้นฝั่งเอเชีย แล้วก็ B Innotech ซึ่งลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทั้งเทคโนโลยีพื้นฐานแล้วก็เทคโนโลยีที่สอดคล้องกับโอกาสของการเติบโต และเหมาะที่จะนำเข้ามาเป็น Core Port ครับ วันนี้เราจะพูดถึงกองทุนที่ลงทุนในกลุ่มตลาดยุโรปนะครับ ซึ่งกลุ่มตลาดยุโรปปัจจุบันมีความน่าสนใจมากขึ้นที่จะเอาเข้ามาใส่เป็น Satellite Port ในปัจจุบันนะครับ ตลาดยุโรปโดยเฉพาะในยูโรโซนแล้วก็เยอรมนีซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่ในยุโรปมีเศรษฐกิจขนาดใหญ่เนี่ยเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวที่ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับ จี ดี พี ของยูโรโซนในไตรมาสที่หนึ่งปีนี้เนี่ยมีการปรับประมาณการขึ้นแล้วก็สูงกว่าคาดการเดิมนะครับ ซึ่งปัจจัยสนับสนุนก็มาทั้งจากนโยบายการเงินและก็นโยบายการคลัง ประเทศพี่ใหญ่อย่างเยอรมันเนี่ยมีการประกาศนโยบายการคลังเชิงรุกนะครับ โดยการจัดตั้งกองทุนพิเศษนอกงบประมาณมูลค่า ห้าแสนล้านยูโร เพื่อใช้ในการลงทุนเพิ่มเติมด้านโครงสร้างพื้นฐานอยู่ที่ประมาณ สี่แสนล้านยูโร แล้วก็ด้านสภาพอากาศ หนึ่งแสนล้านยูโรนะครับ โดยกองทุนนี้เนี่ยจะถูกใช้จ่ายในระยะในระยะเวลา สิบสอง ปี ซึ่งส่งผลให้การใช้จ่ายภาครัฐจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพื่อเร่งการลงทุนในด้านพลังงานสะอาด การคมนาคม การศึกษา และก็กลาโหมครับ นอกจากนี้สหภาพยุโรปโดยรวมยังอนุญาตให้ประเทศสมาชิกใช้ข้อยกเว้นจากกฎวินัยการคลัง เพื่อรองรับงบประมาณขาดดุลที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการจัดสรรสินเชื่อประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านยูโร เพื่อสนับสนุนโครงการลงทุนกลาโหมระดับภูมิภาคมูลค่ารวมกว่า แปดแสนล้านยูโรภายใน สี่ ปีข้างหน้านะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยแล้วก็แรงกดดันมาจากความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งก็มีประเด็นความขัดแย้งอยู่ระหว่างรัสเซียกับยุโรปรวมถึงอเมริกาด้วย อันนี้ก็เป็นเหตุให้มีการปรับเปลี่ยนในแง่ของนโยบายการคลังนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่สนับสนุนแล้วก็น่าจะผลักดันให้เศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยมีการเคลื่อนไหวแล้วก็มี movement ที่ดีขึ้น ในขณะที่นโยบายการเงินก็มีความน่าสนใจครับ ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี เนี่ยมีท่าทีผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ โดยเริ่มเข้าสู่วงจรการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เพื่อกระตุ้นสินเชื่อภาคธุรกิจและภาคครัวเรือน ค่าดัชนีต่างๆนะครับที่เป็นตัววัดที่นักลงทุนสถาสถาบันต่างๆเนี่ยชอบใช้เนี่ยก็แสดงถึงความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจยูโรโซนที่เพิ่มขึ้น ได้สะท้อนถึงแนวโน้มการฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจที่กระจายตัวมากขึ้น รวมทั้งน่าจะส่งผลดีต่อรายได้และกำไรของบริษัทจดทะเบียนในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ต่อ สองพันยี่สิบหก นั่นหมายถึงว่าตลาดยุโรปมีโอกาสเติบโตต่อเนื่องในปีนี้ไปถึงปีหน้านะครับ ส่วนในแง่ของการลงทุนในตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องมาดูมูลค่าของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าระดับมูลค่าหุ้นในยุโรปเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับสหรัฐ ขณะเดียวกันอัตราผลตอบแทนจากการซื้อหุ้นคืนหรือ buyback yield เนี่ยบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่ในยุโรปเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับ อัตราผลตอบแทนของ buyback yield เนี่ยปรับตัวขึ้นใกล้เคียงกับสหรัฐ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ซึ่งเป็นสัญญาณที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของงบดุล และความมั่นใจต่อภาคธุรกิจและแนวโน้มของผลประกอบการนะครับ การลงทุนในหุ้นยุโรปยังมีข้อดีในแง่ของการกระจายความเสี่ยง นอกจากการกระจายตัวในหลากหลายอุตสาหกรรมมากกว่าตลาดอื่น แล้วก็ได้รับแรงหนุนจากราคาก๊าซธรรมชาติที่ลดลงหลังสถานการณ์รัสเซียยูเครนเริ่มคลี่คลายนะครับ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและนักลงทุนเริ่มฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นภาพรวมอย่างละเล็กอย่างละน้อยที่จะผลักดันแล้วก็ทำให้ตลาดยุโรปมีความน่าสนใจมากขึ้นครับสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนในตลาดยุโรปก็จะมีหลากหลายนะครับ ถ้าเป็นกองทุนโดยเฉพาะที่เน้นธีมอย่าง บี ซิป ของเราเนี่ยก็จะกองอ่าก็จะเป็นกองที่เน้นเรื่อง Sustain แล้วก็หุ้นส่วนใหญ่ก็อยู่ในยุโรปนะครับ หรือว่า B Premium เองก็มีหุ้นจำนวนไม่น้อยที่อยู่ในยุโรป แต่ถ้าพูดถึงกองทุนที่เป็นโฟกัสยุโรปจริงๆเนี่ยสามารถลงทุนผ่านกอง บี อี ยู Passive ได้ ซึ่งกองนี้เป็นกองทุนดัชนีที่ลงผ่านที่ลงทุนผ่าน อี ที เอฟ ของ BlackRock นะครับ อี ที เอฟ ของ BlackRock ตัวนี้อ้างอิงดัชนี Stoxx ยุโรป หกร้อย ซึ่งก็มีหุ้นขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กจำนวน หกร้อย บริษัทในทวีปยุโรปรวมกันถึง สิบเจ็ด ประเทศ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัว represent ผลประกอบการแล้วก็ภาพรวมของตัวของยุโรปได้ค่อนข้างดีครับสำหรับนักลงทุนที่สนใจก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้หน้าเว็บไซต์ของเรารวมถึงสอบถามได้ที่ตัวแทนขายของเรานะครับ ไม่ว่าตัวแทนขายหลักธนาคารกรุงเทพ ตัวแทนขายหน่วยลงทุนของกรุงเทพประกันชีวิต แล้วก็ตัวแทนขายอื่นๆของเรา ซึ่งสามารถเช็ครายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ แล้วก็ใน fact sheet ในเอกสารต่างๆของกองทุนนี้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ